หมวกผ้าไหมใส่นอนแล้วผมไม่พันกันจริงหรือไม่จริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ วันนี้คุณนายประดิษฐ์จะมารีวิวให้ดูค่ะ นี่คืออะไรเอ่ยนี่คือผมของดิฉันนะคะ งัดออกมาก่อน อันนี้คือ <laughs> จริงจริงซะยิ่งกว่าจริงนะคะ <laughs> ผมพันกันกระจุยกระจายไปหมด อันนี้ก็คือเราจะหวีผมก่อนนอนนะคะ หน้าสดในสด หวีไปแล้วก็จะมาใส่หมวกให้ดู อันนี้คือมันเป็นหมวกผ้าไหมเว้ยแก ซึ่งเขาบอกว่ามันเอาไว้ใส่ตอนนอน แกเคยเห็นฝรั่งเวลาเขาใส่หมวกตอนนอนป่ะเนอะซึ่งอันนั้นน่ะฉันเดานะ ว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมหรอก แต่ว่าอากาศมันหนาว พอใส่หมวกไปในหัวแล้วนอนมันก็จะอุ่นสบาย หาผมติดเต็มหวีไปหมด <laughs> ผมก็ร่วง <laughs> อ่ะ ควักออกมาอ่านก่อนนะคะ แล้วก็ยืดสุดแขนนิดนึง สายตาก็ยาวไปตามวัย <laughs> นี่ดูราคา
1,320 เยนนะจ๊ะทุกคน
เราก็งัดออกมาเลย อันนี้จะบอกว่าเราซื้อที่ร้าน Three Coins นะคะ ร้าน Three Coins ปกติ Three Coins คืออะไร คือร้าน 300 เยน แต่ถามว่าอีนี่ 300 เยนไหม ไม่ค่ะ มันไม่ 300 เยน อ่ะ แกะออกมา ผ้าเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าเลื่อมใสมากนะคะ ผ้าเงาผ้าเลื่อม แล้วก็ตรงยางยืดอะแกเนี่ยมันก็จะแบบ จะว่าคับก็ไม่ได้คับมากนะคะ อาจจะเป็นเพราะเราเพิ่งซื้อด้วย แล้วก็สวมหัวเข้าไปฟลุ <laughs> อะไรก่อน แล้วก็สวมหัวเข้าไปค่ะ แล้วก็คือก่อนจะใส่อะแกก็หวีผมให้เรียบร้อยใช่ป่ะ แล้วแกก็เอาผมอะใส่เข้าไป เหมือนหมวกอาบน้ำแหละ แต่ว่าคือผ้าเนี่ยมันนิ่มกว่าเว้ย ผ้ามันสบายอะเอาจริงๆฉันใส่นอนมาแล้วถึงได้มารีวิวให้ดูนี่แหละ แล้วก็เอาผมยัดเข้าไปนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเหมือนว่าจะมีสำหรับทั้งผมสั้นและผมยาวนะ แต่เราเป็นคนผมยาวเราก็เลยเลือกแบบผมยาวมาเอาแล้วกูถอดทำไมเนี่ย อ๋อ สงสัยไม่พอดี <laughs> ขออีกที ขออีกทีนะคะ เอาผมสวบเข้าไปก่อน คือมันจะมีจะงอยจะแง่งอะไรของมันก็ไม่รู้ไอ้แก เราก็แบบเนี่ยเอาผมซุบซุบซุบเข้าไป แล้วก็นี่สะบัดสะบัดตะบัดตะบัดตะบัดสัตว์ คือผ้ามันดี ผ้ามันนิ่มแล้วก็ค่อนข้างเบา เป็นแบบนี้จ้ะทุกคน ดูเหมือนกูมีหางอะไร <laughs> เหมือนหางอะไรก็ไม่รู้ ใส่ผิดข้างเปล่าวะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็เดี๋ยวเราไปนอนกันค่ะ ไปนอนค่ะ โอยาซุมิ ผัวนอนข้างๆ เพราะปกติเนี่ยเอาจริงป่ะ นอนวันผมก็แบบทิ่มหน้าผัวแหละ แต่ใส่นี่เข้าไปก็ผมจะได้ไม่จิ้มหน้าผัวนะคะ เวลาผัวกอดก็จะแบบผัวก็จะแบบว่าได้ดมผ้าไหมของเมีย ผ่านไปไวเหมือนโกหกตื่นเช้าหน้าสดในสดนะคะของดิฉัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหนึ่งมันช่วยได้จริงหรือเปล่า ไปค่ะ ตื่น ระหว่างที่จะเดินไปเข้าห้องน้ำ เอ้ย หันไปเห็นอะไรคะ เห็นแมว ดิฉันก็ต้องเดินไปเสพแมวก่อนตอนเช้า ดูแมวฉันสิแกมันน่ารัก เอาเสียงสองทั้งเอา พอเจ้านายเดินมาก็หนี แล้วก็หมอบตัวไปแล้วกลิ้งตัวหนึ่งที มันต้องจกพุงก่อน แงบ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  สวบ สวบแม่มันละ สวบแม่มันละ อีลูกอกตัญญู สวบอีก สวบนี่ คือเราก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ มันมานอนแล้วก็หงายพุง แล้วก็พอจับพุงก็สวบ อ่ะ มาดูกันค่ะว่ามันเป็นยังไง ถอดหมวกออกมา แล้วผมก็มันจะมีส่วนตัวนะเราคิดว่า ส่วนตัวเราคิดว่าก็ดีแต่ว่าหัวเป็นรอยเว้ยแก เห็นขอบยางที่หัวเราปะ <laughs> ไม่ไหว เป็นขอบนะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราใช้ แต่ว่าหลังจากนั้นนะเราก็ใช้อีกครั้งหนึ่งก็คือให้เลื่อนขอบยางขึ้นไปให้มันโดนตรงผมมันก็จะไม่มีปัญหานี้ และรีวิวว่าผมเนี่ยมันก็หวีได้ง่ายขึ้นคือไม่พันกันเยอะเท่ากับไม่ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ลองดูได้นะคะที่ร้าน Three Coin ไปละ บ๊ายบาย